มาแล้วฮะ คลิปที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้เราจะมาดู สุปริยาทำซุปไก่ ก็ ไม่อยากจะซูมกลับไปทางนู้นเลยฮะ
ทำไมคะ
ผมจะหมุนกล้องไปให้พวกเราดูนะครับว่า บรรยากาศของการทำ
ขั้นแรกเนี่ย เนื่องจากว่าซุปไก่มันควรจะใช้อะไรนะปีกไก่บนเหรอ แต่ว่าเราแบบค่อนข้างไม่อยากจะคือมันหนังเยอะแล้วก็มันจะเป็นมันเราก็มาเสียเวลาในการเอาหนังออกนะคะ แต่จะกินซุปไก่อกที่มันเป็นเนื้ออกก็ไม่ไหวจริงๆ เราก็เดินทางสายกลางลำบากตัวเองนิดหน่อยนะคะ
อกไก่เรื่องเล็ก
อกเล็ก
เรื่องใหญ่
พอ ก็มันยืนเลาะหนังอยู่แล้วก็ดิฉันบอกว่าให้ คุณชัชชนเขาไปซื้อปีกไก่บนค่ะ
ได้อะไรมาครับนี่
ได้เนี่ยแบบเนี้ย2 แพ็คแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งได้ อีปีกกลางอ่ะมาด้วย
ต้องเล่าก่อนฮะว่า
ว่า
มันยังไงครับปกติซุปไก่มันทำยังไง
ก็ เดาๆเอาจากที่เนื่องจากเป็นคนมีวิชาอยู่พอสมควร เราก็เดาเอาจากที่เราเคยทานนะคะก็น่าจะมีไก่แย่แล้วน้ำจะเดือดแล้วเธอมาชวนฉันคุยฉันทำไก่ไม่เสร็จก็น่าจะมีไก่นะคะมีปรุงน้ำซุปทั่วไปแล้วก็มีหอมใหญ่มะเขือเทศนะคะแล้วก็มันฝรั่งนะคะแล้วก็ ครั้งนี้ก็จะใส่แครอทไปด้วยนิดหน่อยแล้วก็มีส่วนของอะไรนะไอ้ ผักชีอ่ะขึ้นช่ายอ่ะ นะคะ
ใส่ผักชีหรือใส่ขึ้นช่าย
เออนั่นแหละขึ้นช่ายมันก็อยู่ในตระกูลเดียวกันกับผักชีอะค่ะคุณคะ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ส่วนปรุงรสตามชอบค่ะ แต่ว่าได้แบบที่ชอบไหมก็ไม่แน่แล้วแต่รอบ
แล้วแต่รอบ
<laughs> ก็ต้องลุ้นกันแต่ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างคงที่เพราะว่าเราเน้นจืดไปก่อนนะคะใครอยากไปเติมอะไรก็ไปเติมเอาเองตอนกิน
สุดยอดเลย อันนี้คือแบบสำเร็จ นี่เราใส่ไก่ไปกี่ชิ้นนะ
2 แพ็ค หน้าตาไก่จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าเราเลาะหนังออก <laughs> ไม่ได้เกิดจากการทำของดิฉันแต่อย่างใดนะคะ
อันนี้คือแบบสำเร็จแล้วครับ นี่คือครัวสุปรี
หอมกรุ่นจากเตา ไม่ทุกวัน อารมณ์ดีก็ทำ
อารมณ์ไม่ดี
บางทีก็ต้องทำ
ให้ยา กินเลยดีกว่า